หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยต้องขั้นเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ID เกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ .in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิป
สวัสดีครับทุกคน ผมตังนะครับ ผม stream อยู่ที่เพจ SongDoHe ทีวีนะครับผม สามารถเข้ามาชมมาป่วนผมได้นะครับ ตามมาเล่นแล้วก็ตามมายิงสวนกับผมได้เลยนะครับผมนะที่เพจ SongDoHe ทีวีนะผมไลฟ์สดทุกวันนี้ไม่มีคนดูเลยเศร้าใจมาก ตามมาดูผมหน่อยนะครับ เจอกันที่เพจครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิป โอ้โห stream มาจะ3 ชั่วโมงแล้วคุณผู้ชม ยังไม่ได้อีก คอนเทนต์นี้มันหายากจังวะ คุณผู้ชมก็ฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจด้วยนะครับ คือผมก็หาเปิดแล้วบางคนก็เรียกร้องเหลือเกินว่าอยากยิงศพอยากได้ทีมอีสปอร์ตคนก็นั่งดู stream ผมอยู่ใช่ไหมเนี่ย เห็นไหมว่ามันหายากยากชิบหายเนี่ยจะ3 ชั่วโมงแล้วเนี่ย รอบนี้สาธุโอมกลึงกึงกึยกลึงกึงกึยขอให้กูเจอสักทีเหอะไอ้ซัด มารอบนี้แหละ ขอแล้ววะ เจอเลยเฮ้อโอ้ยด่านนี้ไม่เล่นนานนะโอ้โหคิดถึงเหลือเกินวะ UFO แบก <laughs> เย้เลยเกินเลยกูเย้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 กูเต้นใส่หนึ่งทีก่อนเยอะเย้ยอ่ะอุ้ยแรงแดงหมดเลยครับตามผู้หญิงดีกว่าผู้หญิงตัวร้อนเลย นี่ไงเพื่อนอะไรล่ะเพื่อนนะ เอาวะล่ะเอาวะล่ะฮะ หัวสั่นไปดิฮะเอาวะล่ะเอาวะล่ะฮะขอเต้นหน่อยแล้วกันขอเต้นหน่อยแล้วกันขอเต้นหน่อยแล้วกัน อย่างดำอย่างดำนะโอ้โอ้ ว่าไงเพื่อน UFO ฮะโอ้ยเฮียคนมา ไม่ยิงไม่ยิงปล่อยมันยิงกันปล่อยมันยิงกันเอ้า UFO ล่วง
ชุบหน่อยชุบหน่อยครับชุบหน่อยชุบหน่อยครับชุบหน่อยครับพี่ชุบหน่อยครับชุบหน่อย
UFO ล่วง อ่ะชุบแล้วชุบแล้วอ่ะชุบ
เฮ้ยเหยียบศพ
เอากดผิดว่าจะชุบอยู่
ได้
อยู่ไหนวะ เอาล่วงอีกแล้วไอสัตว์ผ่านแล้ว นี่กูยิงดาวให้ด้วย
ไปชุบหน่อยครับชุบหน่อยครับชุบหน่อยเบอร์สองชุบหน่อยครับเบอร์สองชุบหน่อยครับ
อ่ะชุบ
สองชุบหน่อยครับ ได้ไอ้เหี้ยนี่เหยียบศพกูได้เหี้ยไอ้สัตว์ได้มึงได้เล่นกับกูแน่บอกเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบดีเฮ้ยเฮ้ยชุบ
อ่ะชุบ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 
เฮ้ยชุบดีเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โอ้ยเหี้ยกูตายเลย โอ้ยเหี้ยกูตายเลยสัตว์เอ้ยแม่งไม่มีใครชุบกูเลยสัตว์
ทำดีทำดีแล้วไม่มีใครชุบทำดีแล้ว
พวกกระโปงไอ้เหี้ย
เอ้ยหัวร้อนแล้ว
เหี้ยตายตายซะไอ้สัตว์
หัวร้อนแล้ว นี่ไงตายตายอะไรฮะตายตายอะไรฮะ
ฟุกไอ้ควายโง่
ตึงอ่ะตึงอ่ะครับ3 คิวนะฮัลโหลมึงว่ากูโง่
กูเลยเกลือด้วยกูโรยเกลือด้วยไอ้สัตว์
อะไรพูดอะไรพูดอะไร
เลยอะไรอ่ะ
พูดอะไร มึงพูดอะไรมึงพูดอะไรค่อยๆพูดค่อยๆพูดไม่เอาแต่เลยพวกกูทำเด็กโทรศัพท์จอหน้าจอแตกหลายคนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่จบกับกูนะไอ้เหี้ยนี่ยังไม่จบกับกูนะกู
เฮ้ยโอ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 ้ยกูโดนยิง
ว่ากูจะไม่แค้นแล้วนะ
กูโดนยิงไอ้เหี้ยอะไรไม่จบอะไรกูก็แค่ตั้งไอ้วอลปิดไอ้เหี้ยเอาโดนโดนโดนเอาโดนเอาโดนโง่
สัตว์
โง่เอากูก็โง่ไอ้คนเอา
โอ้เบอร์สองมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยกูตายโอ้กูไม่ได้เต้นใส่แม่งเลยกูไม่มีปืน
โอ้ยควาย โง่ เหี้ยสัตว์ตายไปดิ
มึงมีปืนแล้วทำไมมึงตายวะไอ้เหี้ย
เหี้ยไม่ได้เก่ง
โถไอ้คนเก่งมีปืน
สัตว์เล่นอย่างโง่ไม่ชุบกูไอ้ควาย
ไม่เป็นไรแล้วกูจะเป็นไรแล้วละ
เหี้ยเอ้ยมึงลบ เหี้ย
อะไรเพื่อนเราตึงเพื่อนเราตึงเห็นปะล่ะเพื่อนเราตึงโถโอ้ตายวิ่งตรงนี้
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยนี่โคตรเล่นโง่เลยสัตว์
อ่ะโดนยิงศพโดนยิงศพโอ้โดนยิงศพ
โอ้โดน อีก
อ่ะด่ากันเองแล้วด่ากันเองแล้ว
โอ้ เหี้ย สัตว์เอ้ย
มึงด่าคนอื่นเพื่ออะไรสัตว์
เหี้ย
ไอ้ยี่มาด่ากันเองคุณผู้ชม
ฟันหน้ามึงไอ้เหี้ย
มากูมีปืนแล้วไอ้สัตว์ไปตายซะไอ้โง่ เดี๋ยวกูจะเอามึงเป็นเหยื่อล่อแล้วกูก็จะปาระเบิดไปให้ เอาโง่อีกไอ้สัตว์
เฮ้ยชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยเฮ้ยเฮ้ย
โง่อีก อุ้ยไอ้เหี้ยหลังโอ้หลังโอ
เฮ้ยชุบกูดิ โอ้ยควาย้โง่
หลังเข้าไอ้เหี้ย
โง่ ควายไม่ยอมชุบกูไอสัตว์ตายไปดิมึง เหี้ยสมหน้า
ไอ้หลังเข้าโถ่เอ้ยกำลังเต้นใส่แม่งเลยมันรีบมาจากวะ
ควายโง่ตายเหี้ยไอสัตว์ ไม่ยอมชุบกูไอ้โง่
ไอ้กูจะมันรอแล้วเนี่ยรอแล้วจอแตกไปดิมึงต่อยจอดิ้มึงต่อยจอดิ
โอ เอ้ยเดี๋ยวแรงกูลดไอ้สัตว์อีโอ
โถแรงเก็บใหม่ได้ไปโถแรงอะไรเนี่ยเราแรงอะไรเนี่ย UF อ๋อแรงก็แรงแดงนะโถ
สัตว์เอ้ย กูตามแกนไอ้เหี้ย
ตามแกน ตามแกนเน็ตเคตามแกนนั่นยิงกูอีกแล้วนี่
ควายไม่ชุบกูไอ้ฮะมึงไม่ชุบกูไอ้สัตว์ เหี้ย
อะไรโอ้ยจะท่าฟรีท่าฟรีโอ้
มึงอย่าล้มนะมึงอย่าล้มนะมึงอย่าล้มมึงอย่าล้ม
มึงอะล้มก่อนกูอีกไอ้สัส บอกกูอย่าล้มกูจะอยู่แต่บ้านเลยไม่ล้มหรอกมาเด็ก ยูฮู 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 ยูฮ
ไอ้ควายูไม่ต้องแอคไอ้เหี้ยไปยิงช่วยเพื่อนไปมึงอ่ะ โอ้แม่งชูกันหมดแล้วโอ้ โอ้ยคิดนี่ก็เต้นไอ้สัตว์มึงจะเต้นทำเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมึงยิงก่อนเฮ้ย ไอ้สัตว์ โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
เออไอ้เหี้ยหัวร้อนละ โอ้ยได้เวลายิงแล้วคุณผู้ชมครับ
เฮ้ยเฮ้ยชุบกู
โอ้ได้วะไม่ทันนี่
ตายโง่ตายไปดีสัตว์ไอ้เหี้ยไม่ชุบกูไอ้เหี้ยเล่นอย่างโง่
มึงให้อะไรไปชูมาฮะมึงงูมันมาหน้ากูแล้วเนี่ยโถ่กูอยากเปิดไมค์ชิบโอ้ย
เล่นหาพ่อ ไอ้สัตว์
กูนี่อยากเปิดไมค์ชิบหายเลยเฮียกลัวแม่งไม่กล้าด่ากูไอ้เฮียมันมาตรงหน้าแล้วมึงให้ชุบเอาอะไรส่วนไหนคิดเนี่ยฮะไอ้สัตว์ใช้เล็บตีนคิดเหรอ พลังคือเต้า อ้ำไอ้สัตว์
อย่าแอคอย่าแอค
ทำไมก็มีท่าก็แอคได้สัตว์ถ้ากูมีปักธงกูแอคทั้งวันนะกูบอกเลยเอาเอา
เฮ้ยชุบกูชุบกู
เอา
ชุบกู
เอาเป็นอะไร
เฮ้ยไอ้เหี้ยชุบกูดิเฮ้ยไอ้เหี้ยชุบดิไอ้เหี้ยจะแพ้แล้วเฮ้ย
มึงอย่าดาวมึงอย่าดาว มึงอย่าดาว
โอ้ไอ้เหี้ยมึงจะเต้นนักอะไรนักหนาวะ
มึงอย่าดาวมึงอย่าดาว
โอ้ ไอ้เหี้ยชุบดีไอ้เหี้ยชุบเพอไอ้สัตว์ มากูลุกแล้วไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยกูดาว
โง่
ฆ่ามันเงื้อ
โอ้แพ้ไอ้เหี้ย อีควายไอ้สัตว์ แม่มึงอ่ะหนึ่งหนึ่งกับกูเปล่าไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์หนึ่งหนึ่ง
ก็กูกลิ้งนะกูกลิ้งนะ
หนึ่งหนึ่งเปล่าไอ้เหี้ย
กูกลิ้งนะกูแบกนะฮัลโหลนี่ขนาดไม่ได้เล่นนะเนี่ย ขนาดไม่ได้เล่นนะเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลอ๋อหนึ่งคิวไอ้เหี้ยโธ่ยูโกแบกหีมึงเปลี่ยนชื่อเลยมึงอย่าตั้งชื่อแบกฮีนะแบกตัวเองไอ้เหี้ยมึงต้องแบกตัวเอง เฮ้ยขอเข้ามาว่ะเฮ้ยเฮ้ย
พ่อมึงอ่ะไม่ช่วยกูไอ้โง่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ลบเกมไปเลยนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่ต้องเล่นไอ้ควาย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไม่ชุบกูพ่อมึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแค่ไม่ชุบนี่ด่าขนาดนี้เลยเนี่ยไอ้สัตว์พ่อกูสะดุ้งเลย
เหี้ยมึงหนึ่งหนึ่งกับกูป่ะหนึ่งหนึ่งกับกูป่ะไอ้เหี้ย
ก็เห็นอยู่ว่ากูกิ้งนะกูแบกทีมนะฮัลโหลเฮ้ยก็แบกทีมนะ
แบกหน้า
ก็กูแบก
แบกหน้า
MVP ของทีมมาไม่เห็นหรอ
แบกหน้ามึงไอ้เหี้ยยิงไก่ควาย
อันแล้วมึงยิงหนึ่งคิวคืออะไรอะฮะมึงยิงหนึ่งคิวอะเนี่ย
สัตว์ เน็ตกูปิง
ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยเน็ตกูปิง
เน็ตปิงไป
ไอ้เหี้ย เจอได้เจอได้ไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งป่ะ
You delete game ก็เพมาริโอ
ดี มึงอ่ะหนึ่ง หนึ่งเปล่าไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งป่ะ
you know you know
ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
มีบาทเหรอมีบาทเหรอ
มีไอ้เหี้ยไอ้สัตว์สร้างดิสร้างดิ
ไม่เล่นไม่เล่นกลัวชนะกลัวชนะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โอ้มึงนอกจอบกูป่ะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
<laughs>
มึงนอกจอบกูป่ะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูร้อนแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงต่อยจอโทรศัพท์แตกเลยปะเนี่ยฮะไหนไหนตามแกนมึงแรงเท่าไหร่เนี่ยโอ้
เย็ดแม่ ไอ้เหี้ย ควย
5 ดาวบอกตามแกนไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเล่นอย่างโง่ไอ้ควาย
อ๋อเล่นฉลาดเป็นแบบมึงใช่ไหมเล่นฉลาดอ่ะ
กล้ามทองไอ้เหี้ยกล้ามทองซะเปล่าไอ้เหี้ยเล่นอย่างโง่ไอ้สัตว์
อันแล้วเล่นฉลาดเป็นไงวะไหนมึงเล่นกูดูดิแบบ
ไอ้เหี้ย
ล่วงๆอะแบบล่วงไม่พักอะนะ อะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
อย่างนั้นคือเล่นฉลาดใช่ไหมเอ้ยกูมึงมาเล่นโง่ๆกับกูดีกว่าเชื่อกูดิถ้ามึงเล่นฉลาดแล้วเป็นแบบนั้นอ่ะเอาจริงแล้วอ่ะนะ
เว้ย ไอ้เหี้ยเล่นโง่ๆแบบมึงกูไม่เล่นดีกว่าไอ้เหี้ย
เอ้า
ควาย
ไอ้เหี้ยก็เห็นไหมว่ากูกลิ้งกูเบรกทีม MVP ของทีมอ่ะเนี่ยดูท่านี้นี่
ไอ้สัตว์แล้วมึงไอ้เหี้ยแล้วเอาแล้วมึงไม่ชุบกูอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้า
สัตว์
ทำไมมึงไม่หันลุกขึ้นมาเองวะอะไอ้เหี้ยล้มแล้วต้องลุกเองดิ
ไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ยมึงอย่าให้กูสุ่มเจอมึงอีกนะไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้เหี้ยกูยิงยันโคตรพ่อมึงไอ้เหี้ยสัตว์
<laughs> เอ้ยท่านี้กูได้มาฟรีนะท่าเนี้ยเห็นไหม
เหี้ยไอ้สัตว์พุกได้ควาย
เออแชมป์นะก็แชมป์นะฮัลโหลแชมป์ C4 นะ
ไอ้เหี้ยกูเลยเกลือให้ด้วยไอ้สัตว์เอาไปมึงอ่ะไอ้เหี้ย
อ๋อ ก็มึงไม่มีท่านี้ไงก็มึงไม่มีท่านี้ไงมึงก็เลยต้องเลยเกลือไงเออมีเปล่ามีเปล่า
หนึ่งหนึ่งเปล่าหนึ่งหนึ่งเปล่ากูอยากหนึ่งหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ย
1-1-4 ไปละมึงจะ1-4ไปละมาดิมาดิ
ไอ้เหี้ยได้นะได้นะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เดี๋ยวกูไปเรียกแคนกูมาก่อน
โอ้
UFO
โอ้
เหี้ย
ยูโอเกมอะมึงยังไม่อยู่ในแคร์เลยมึงโดนเขาเตะแล้วเนี่ย
สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้ควายมึงลบเกมไปได้ไอ้โง่
มึงอะต้องลบไอ้กู ไอ้เหี้ยกูโดนด่าแล้วกูดู กูโดนด่าแล้วกูนอนหลับไอ้สัสวันนี้กูนอนหลับไอ้เหี้ยกูลง stream เลยดีกว่าไอ้เหี้ยกลับไปนอนฝันดี กูนอนหลับแล้วครับคนดูครับ ไอ้เหี้ย2กี่ชั่วโมงเนี่ยโอ้โห3 ชั่วโมงนิดๆได้คลิปแล้วทุกคนตบมือกดหัวใจรัวๆกดหัวใจรัวๆไอ้เหี้ยสายคอนเทนต์ยิ่งไม่มีลงอยู่ช่วงนี้คิดอะไรไม่ค่อยจะออกเลยครับเฮ้ยพวกมึงอะแค่เด็กหัวเกียร์ในสัตว์เจอผู้ใหญ่หัวเกียร์อย่างกูหน่อยไอ้สัตว์เดี๋ยวได้รู้บ้างผู้ใหญ่หัวเกียร์เป็นไง